การพัฒนาสื่อโมชั่นกราฟิกแบบร่วมมือเรื่องหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ ณ โลกของคอมพิวเตอร์
ลันลาลาลันลาลันลาลาลันลา เฮ้ นายเป็นใครเนี่ย
เฮ้ ฉันชื่อปีเตอร์นะ เดี๋ยวฉันจะพานายไปดูหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์แล้วกัน หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์ หลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นั้น จะเป็นไปตามที่โปรแกรมกำหนดไว้ โดยตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือที่เรียกว่าฮาร์ดแวร์ จะมีส่วนประกอบสำคัญขั้นพื้นฐาน ห้า หน่วย ซึ่งแต่ละหน่วยจะมีหลักการทำงานดังนี้ หนึ่ง หน่วยรับข้อมูล หน่วยรับข้อมูลทำหน้าที่นำข้อมูลหรือคำสั่งเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ผ่านอุปกรณ์ต่างๆ เช่น แป้นพิมพ์ใช้พิมพ์ข้อความ เมาส์ใช้ควบคุมตำแหน่งของเคอร์เซอร์บนหน้าจอ เครื่องสแกน ใช้สแกนรูปหรือเอกสารเข้าสู่เครื่อง สอง หน่วยประมวลผลกลาง ซี พี ยู เปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลตามคำสั่งของโปรแกรม เช่น บวก ลบ คูณ หาร เปรียบเทียบ เป็นต้น สาม หน่วยความจำหลัก จะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ แรม เก็บข้อมูลและโปรแกรมชั่วคราวขณะเครื่องทำงาน เมื่อปิดเครื่องข้อมูลก็จะหายไป รอม เก็บข้อมูลถาวร แม้ปิดเครื่องข้อมูลก็ยังคงอยู่ เช่น ไบออสของเครื่อง สี่ หน่วยความจำรอง หน่วยความจำรองใช้เก็บข้อมูลและโปรแกรมไว้ถาวร เมื่อเราต้องการใช้งาน จะโอนเก็บมาไว้ที่แรม เช่น ฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี แผ่น ซี ดี ดี วี ดี แฟลชไดรฟ์ เป็นต้น ห้า หน่วยแสดงผล ทำหน้าที่แสดงผลลัพธ์จากการประมวลผลในรูปแบบที่ผู้ใช้เข้าใจได้ง่าย เช่น จอภาพ แสดงผลเป็นข้อความ รูปภาพ วิดีโอ เครื่องพิมพ์ พิมพ์ผลลัพธ์ออกมาเป็นกระดาษ ลำโพง แปลงสัญญาณดิจิตอลเป็นเสียง จะสรุปได้ว่าหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์นั้นมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า หน่วย หนึ่ง หน่วยรับข้อมูล สอง หน่วยประมวลผลกลาง สาม หน่วยความจำหลัก สี่ หน่วยความจำรอง และ ห้า หน่วยแสดงผลนั่นเอง